เมื่อเดินทางมาถึงเวียงพิงหรือนครพิง อันเป็นชื่อเดิมของเชียงใหม่ ที่นี่ถือว่าเป็นสถานที่ที่คนจากหลายแห่งทั้งคนไทยและต่างประเทศต่างนิยมมาเยี่ยมเยือนกัน
ข้าวซอยบ่ใจข้าวซอย ข้าวซอยบ่ใจข้าวซอย ไปแอวเวียงพิง ไปแอวแม่ยิงคนขายข้าวซอย
ข้าวซอย อาหารจานด่วนที่ถือเป็น signature ของเมืองเชียงใหม่ รวมไปถึงภาคเหนือหลาย ๆ จังหวัดด้วย ด้วยรูปร่างหน้าตาที่เหมือนก๋วยเตี๋ยว แต่น้ำซุปกลับดูเหมือนแกงเผ็ดของภาคกลาง
นับเครื่องเทศกับวัตถุดิบที่มาจากเกษตรกรเกษตรกรรมเนี่ยนะครับ ก็คือพวกพืชผักสมุนไพรเนี่ยเนาะ รวมๆแล้วเนี่ยไม่ต่ำกว่า 13 ครับ
สิ่งสำคัญที่สุดของข้าวซอยนั้นไม่ได้อยู่ที่เส้นหรือเนื้อสัตว์ หรือน้ำกะทิ หากแต่อยู่ที่น้ำพริก และน้ำพริกข้าวซอยนั้นมีความแตกต่างจากน้ำพริกแกงทั่วไปของภาคกลาง และหากจะทำให้ได้รสชาติที่เป็นมาตรฐานตามต้นตำรับนั้น ก็เป็นเรื่องยาก เพราะเครื่องปรุงของมันนี่เอง
คุณแม่เป็นคนทำก่อน แล้วทีเนี้ยก็คิดคิดคิดมา เมื่อก่อนของเราเนี่ย ไม่ได้รสชาติแบบนี้ เพราะเนื่องจากว่าเราก็ทำตามเขาเรียกทำตามเหมือนวัฒนธรรมอะครับ เหมือนถ้าวัฒนธรรมทำต่อๆกันมา
อาจจะไม่ใช่เรื่องแปลกนัก เมื่อมาถึงเชียงใหม่แล้ว ได้กินข้าวซอยที่หลากหลาย ตามแต่เจ้าของสูตรแต่ละที่จะรังสรรค์มาให้เราได้ลิ้มลองกัน แต่ถ้าเราปรุงเองอาจจะดูยุ่งยากไปนิด แล้วหากว่ามันมีวิธีที่จะทำให้เราปรุงข้าวซอยไว้กินเองที่บ้านได้ทันทีล่ะ ก็คงจะดีไม่น้อยเลยทีเดียวสำหรับผู้ที่ชื่นชอบข้าวซอย
แต่เมื่อปี 2562 นะครับ เราทำร้านอาหารอยู่ที่สี่แยกกลางเวียง ก็คือในเมืองเชียงใหม่ กลางเมืองเชียงใหม่เลย แล้วทีเนี้ย มีลูกค้าเป็นชาวต่างชาติมาทานข้าวซอย ที่ร้านผม แล้ว เขาก็บอกว่าเขาอยากจะ เอาข้าวซอยเนี่ยกลับไปประเทศของเขาด้วย แล้วทีเนี้ยเราก็ มองดูตัว Product ของเราคือ เอ๊ะข้าวซอยสดเนี่ยมัน เก็บได้แค่ 2-3 วันได้แค่นั้น แล้วมันก็จะเสียละ เราก็เลยเป็นจุดเริ่มต้นที่เราคิดไอเดียตัวนี้ขึ้นมา สิ่งแรกที่ผมคิด เลยคือผมต้องเข้าไปปรึกษาสถานศึกษาก่อนเลย เข้าไปปรึกษากับทางมหาวิทยาลัยเชียงใหม่ ก็คือศูนย์นวัตกรรมอาหารและ บรรจุภัณฑ์ก็คือฟินนะครับเรียกง่ายๆสั้นๆเนาะ ผมก็พูดไอเดียกับเขาไปว่าเราอยากจะให้น้ำข้าวซอยเนี่ยน้ำแกงข้าวซอยเนี่ย เก็บไว้ได้นาน แล้วก็สามารถเอาไปขายใน ต่างชาติได้ด้วย ก็เลยได้ตัวน้ำพริกผง
อย่างกรณีของน้ำข้าวซอยเนี่ยนะฮะกึ่งสำเร็จรูปตัวนี้อย่างที่เรียนไว้ตะกี้คือ โจทย์เขาคือว่าเขามีสูตรพื้นฐานที่ค่อนข้างดีอยู่แล้ว เพราะฉะนั้นสิ่งที่เขาต้องการเนี่ยถ้าที่เราฟังดูแล้วเนี่ยหนึ่ง ต้องการคุณภาพที่ค่อนข้างดี นะครับขณะเดียวกันข้อจำกัดคือ เนื่องจากว่าเป็นการแนวโน้มอาจจะส่งออกต่างประเทศ เพราะฉะนั้นน้ำหนักก็จะเป็นเรื่องสิ่งที่เราจะต้องคำนึงถึงเหมือนกัน
การใช้เทคโนโลยีเพื่อแก้ไขโจทย์หลักที่วางไว้ นั่นคือทำอย่างไรจะทำให้ข้าวซอยมีอายุที่นานขึ้นกว่าเดิม แล้วพวกเขาทำอย่างไรล่ะ
อยู่ในกระบวนการทำแห้งเลยฮะเขาเรียก drying technology เลย เพียงแต่ว่ามันมีหลายระดับ ถ้าเป็น freeze dry นี่ถือว่าเป็นระดับค่อนข้างจะเป็นขั้นสูง นะครับเพียงแต่ขั้นสูงเนี่ยเป็นที่แพร่หลายมานานแล้ว นะครับส่วนเทคโนโลยีอื่นๆ ก็จะเป็นเทคโนโลยีโดยทั่วไปนะครับเป็นกระบวนการทำแห้งโดยทั่วไป
การนำอาหารมาแปรรูปในลักษณะเช่นนี้ รสชาติหรือรสสัมผัสจะใกล้เคียงของเดิมหรือเปล่า
จริงๆแล้วคล้ายๆกันครับเพราะเนื่องจากว่าเราไม่ได้เปลี่ยน texture น้ำพริกมากเท่าไหร่คือแทบจะใช้ตัวเดียวกันกับที่ทำสดแต่เพียงแค่ว่ามาเปลี่ยนวิธีการทำเปลี่ยนมาวิธีการทำ เฉยๆครับจากที่เราจะต้องไปผัดนะ แต่ตอนนี้ เราเพียงแค่ ไล่ความชื้นออก ทำให้มันเหลือแค่เฉพาะตัวน้ำพริกเฉยๆก็แค่นั้นก็ได้แล้วครับ